เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแชมป์นะครับกรวีปริศนานันทกุลนะครับเป็น ประธานฝ่ายจัดของลีกล่างแล้วก็รองประธานฝ่ายจัดของ Thaileague ด้วยนะครับก็สวัสดีครับคุณแชมป์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เดครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ ครับเราอยู่ในรายการ supersub ที วีนะครับทางช่อง T Sport นะครับก็ เอ่อมีเรื่องให้สรุปกันนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับลีกไทย วันเปิดวันปิดแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมสภากรรมการครั้งที่สี่นะครับมีหลายเรื่องราวเราจะมาคุยกับคุณแชมป์กันในทีละเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
คุณแชมป์เอาเรื่องของปัจจุบันก่อนครับสถานการณ์ของ โควิด สิบเก้า แล้วก็ ต้องเรียกว่าธุรกิจฟุตบอลด้วยสนามเช่าก็ยังเปิดไม่ได้สนามแข่งก็ยังเปิดไม่ได้แต่ทางสมาคมเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ขอยื่นเรื่องไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือเราก็ได้ทำเรื่องเข้าไปสอบถามนะครับ ทีนี้คำตอบก็คือ การปลดล็อกเนี่ยยัง ยังไม่อนุญาตนะครับ ให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเนี่ย
อืม
ซึ่งถือว่า
ครับ
เป็นกีฬาที่มีการปะทะ แล้วก็มีกีฬาที่มีการแข่งขันนะครับ ซึ่งการกิจการ
อืม
กิจกรรม ฟุตบอลนะครับ กีฬากลางแจ้งที่เกินกว่าสามคนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ให้ทำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เขาก็เลยยังไม่สามารถที่จะ จัดการแข่งขันได้นะครับ อย่างไรก็ตาม
อืม
เราก็ได้ ส่งได้ประสานไปยังรัฐบาลนะครับ
ครับ
บอกถึงการว่าช่วงระยะเวลา ที่เราได้มีการพูดคุยแล้วก็ เป็นแผนที่ได้คุยร่วมกับสโมสรในการกลับมาเตะในเดือนกันยานะครับ
ครับ
ว่ามีความจำเป็นที่ต้องมีเวลาในการเตรียมความพร้อมให้กับสโมสรในการเรียกมาซ้อมเรียกมา pre-season เนี่ยก่อนที่จะเปิดเนี่ย ก็อีกประมาณ
อืม
หกสัปดาห์ นะครับ
อืม
การที่จะประกาศเนี่ยก็อยากที่จะวิงวอนให้รัฐบาลเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะครับว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยอาจจะแตกต่างจากกีฬาชนิดอื่น เมื่อ
อืม
คุณประกาศวันที่สามสิบ วันที่หนึ่ง
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้เลยนะครับ
เออเออเออใช่ ครับ
มันอาจจะกีฬาชนิดอื่นโอเคเปิดสวนสาธารณะเปิดห้างบอกล่วงหน้าสามวันแล้วก็กลับมาเปิดกันได้นะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็รอสัญญาณนะครับรอคำยืนยันจากทาง
ครับ
รัฐบาลว่า เขาจะอนุญาตนะครับให้มีกิจกรรมของฟุตบอลเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
และต้องต้องอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังพูดถึง สมาชิก ทีมฟุตบอลเนี่ยจากทั้ง Thaileague หนึ่ง
ครับ
สาม จำนวนร้อยกว่าทีม นะครับมีจังหวัดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็เกือบจะทั่วประเทศนะครับหกสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศไทย
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ยเงื่อนไขของมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
สถานการณ์ของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องต้องคำนึงแล้วก็ให้ความสำคัญด้วย
ครับ
ครับแล้วก
ก็
็
อืม
มีเรื่องของ น่านฟ้าเมืองไทยอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ที่ทางรัฐบาลเองก็ประกาศว่าสายการบินนะครับพาณิชย์
ครับ
ที่เอาว่านักฟุตบอลนักกีฬาต่างชาติที่ตอนนี้มันกลับบ้านไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
จนอย่างน้อยเนี่ยก็คือถึงสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะบินกลับมาที่เมืองไทยได้นะฮะ
อืม
และถ้ากลับ
อ่าใช่
ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเขาก็ต้องมี state quarantine อีกสิบสี่วัน
อืม
เนี่ยนะครับแล้วซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ย
อืม
หลังจากที่วันที่สามสิบมิถุนาที่รัฐบาลขยายเวลาออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะเวลาต่อไปไหมเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยครับ
อืม
เกาหลีเนี่ยรอบสองมาแล้ว
ครับ
ญี่ปุ่นรอบสองมาแล้วนะครับ
<laughs> เออ ใช่
เป็นนักเตะนักกีฬาต่างชาติที่ยอดนิยมของ
อืม
Thaileague นะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งนักเตะที่มาจากบราซิลอย่างเงี้ยตอนนี้บราซิลนี่ก็กำลังพีคเลยนะครับ
ครับ
หรือมา ยุโรปนะฮะ
อืม
เป็นเป็นต้นนะครับก็ก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ที่ปกติหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ที่ต้องเอามาพิจารณาในการที่จะกลับมาทำการแข่งขันนะครับ
อืม
ดังนั้นผมก็ได้ยินกระแสข่าวนะครับหลายคนก็ถามว่าเอ้ยฟุตบอลจะกลับมาเตะในเดือนมิถุนา
ครับ
จะกลับมาในเดือนกรกฎาเนี่ยพอมาดูด้วยเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับก็ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าจะกลับมาเตะภายในอีก สาม สี่ ห้า สัปดาห์เนี่ยมันแทบจะเป็นเรื่องที่ไปไม่ได้เลย
อืม อืม ครับ
นะ
ก็อันนี้ก็คือเรายื่นเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะเตรียมงานล่วงหน้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเราก็ไปแล้วนะฮะ
อืม
เมื่อไหร่ล่ะเมื่อวานนี้เองนะครับ
ครับ
เราเอง ทาง Thaileague เองได้มีการประชุม teleconference นะครับ
ครับ
กับผู้แทน ของบุนเดสลีกาที่กลับมาแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการประสานไปเพื่อที่จะขอ
อืม
guideline ขอแนวทางในการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันในการเตรียมตัวฝึกซ้อมนะครับบุนเดสลีกาแล้วก็เคลีกที่กลับมาแข่งขันแล้วสัปดาห์หน้าผม
อืม ครับ ครับ
คุยกับตัวแทนของเคลีกนะครับก็เป็น video conference อีกเหมือนกัน ว่าแนวทางเตรียมเนี่ยเขามีอุปสรรคอะไรบ้างและหลังจากที่เขากลับมาแข่งขันได้สองสัปดาห์เนี่ย
อืม ครับ ครับ
มีปัญหาเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ประสานไปที่เคลีกว่าเราอยากที่จะนัด meeting ออนไลน์ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะไปดูข้อมูลแล้วก็ไปศึกษาข้อดีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาเจอ
อืม
จริงในต่างแดนมาว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ผมยกตัวอย่าง
ครับ
ผมคุยกับทาง บุนเดสเนี่ยนะครับ
ครับ
กับนักเตะ test เนี่ยทุกคนที่จะต้องเล่นเนี่ยนะสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
อืม
test สองครั้งนะครับ
โอ้
ก่อนที่จะแข่งต้องมี
ครับ
training เอ่อ training isolate camp เนี่ยนะครับ ก็คือต้องมาเก็บตัวกันอยู่เนี่ยเจ็ดวันก่อน
อืม
ซึ่งพอลองมาดู
อ๋อ
แล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ง่ายเลยนะครับ มันไม่ง่ายเลย การ
<chuckles> เออเออ
เปิดทีมก็ถ้ามันเป็นแบบนี้ในทุกสัปดาห์เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันต้องใช้เงินมากมายมหาศาล การตรวจครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
สมมติอยู่ที่ไทยเนี่ย ผมว่าก็ต้องมีอย่างน้อยๆก็ต้องมี สี่ห้าพัน บาท
ครับ
และเรากำลังพูดถึงนักเตะทั้งประเทศเนี่ยก็หลายพันคน
อืม
ตรวจจะพอไหม นะครับ
อืม
ถ้าเราเอาเงื่อนไขทั้งหมดของต่างประเทศมานะฮะ
ครับ
นี่ได้เป็นเหตุผลว่าเราก็คงจะต้องมาปรับดูว่าสิ่งไหนเนี่ยที่มันทำได้นะครับ ที่มันสอดคล้องกับบริบทแล้วก็สถานการณ์ของประเทศไทย นะก็คงจะ
อืม
ได้มีการเชิญนะครับทางฝ่าย
ครับ
คุณหมอนะครับ หรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงสบคเนี่ย
อืม
ได้เข้า ประชุม ร่วมกันเพื่อที่จะกำหนดแนวทางไกด์ไลน์ในการกลับมาแข่งขันของ
ครับ
Thaileague อีกรอบหนึ่งครับ
อืม เพราะดูแล้วเนี่ยอย่างบุนเดสลีกาที่เขาเตะกันเนี่ยแล้วไม่มีแฟนบอลดูแต่วิธีการจัดการเขาเยอะมาก ถือว่าใช้เงินแพงมากใช่ไหมล่ะที่เราไม่รู้เนี่ยอืมใช่
ใช่ เยอะ เยอะ ถูกครับ ถูกต้อง
ครับนั่นคือเป็นเรื่องหนึ่งที่บุนเดสลีกาคงคงเตรียมตัวมานานแล้วนะครับแล้วก็ถึงถึงทำแบบนี้ได้นะครับอ่าเรื่องนี้ที่เราแล้วแฟนบอลไม่รู้ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเปิดได้แล้วเราเปิดไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
คือเงื่อนแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันและอย่างที่ที่เรียนนะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าอีกเนี่ยถามว่าอยากจะกลับมาเตะไหมโอ้โหผมอยากจะกลับมาเตะพรุ่งนี้เลยนะฮะ
<chuckles>
และถ้าทางรัฐบาล
ครับ อืม
ไม่ เตะเนี่ยมันก็คงจะเตะไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
การที่จะเตะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สมาคมเลยนะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้รัฐบาลประกาศว่าโอเค ฟุตบอลกลับมาแข่งขันได้แล้วและสมาคมไม่ยอมจัดการแข่งขัน หรือ Thaileague ไม่ยอมจัดการแข่งขันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย
อ่าอ่า
คำตอบที่ได้มาจากทางรัฐบาลก็คือเขายังไม่ให้จัดการแข่งขัน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะไปฝ่าฝืนกฎระเบียบของทางรัฐบาลได้
ครับอ่ะอันนี้เข้าใจได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลตัดสินใจ ซึ่งต้องประชุมกันอีกเยอะเลย นะครับประชุมเออ
ผมว่านะ และคงและผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับที่เขาค่อยๆคลายกฎปลดล็อกระเบียบต่างๆก็คงจะมาดูว่าเอาละหลังจากที่ปลดล็อกเปิดห้างแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ตัวเลขเป็นอย่างไรผู้ติดเชื้อ
อ่าอ่า
เป็นอย่างไรนะครับวินัยคนในประเทศหลังจากที่คลายกฎบางบางเรื่องบางราวไปแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ
ทั้งนี้ผมก็คิดว่าก็อยู่ที่การให้ความร่วมไม้ร่วมมือของของของคนในทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
ครับ
และอย่าลืมอันที่เขาเปิดห้างวันนี้แล้วบอกเฮ้ยวันรุ่งขึ้นมามันไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังนะครับ
อืม
มันต้องมันมีอาการอีกตั้งสิบสี่วัน
<laughs> ใช่
ถูกไหมไอการที่เราไม่ผู้ติดเชื้อแค่เลขหลักหน่วยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผล
ใช่ อืม
ของการทำมาเมื่ออาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้ว
อืมครับอ่าอันนี้เข้าใจได้
ครับอันนี้ พอติดตามดูต่อไปครับ
ครับห้างเนี่ยยังน่ากลัวกว่าสนามฟุตบอลอีกนะโอ้โหเห็นภาพยืนกันแล้วเนี่ย
โอ้โห ดูตาม โอ้โหก็
อืมนะครับ
ก็ถ้า ถ้าเปิดแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเรา
อืม
คนในประเทศว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเราประมาทและเรากาดตกแล้วเนี่ยผมคิดที่รัฐบาลก็จะกลับมาเข้มงวดแบบเดิมเนี่ยมันก็มีครับและผมเชื่อว่ามันก็มีเหตุผลที่ให้ทำแบบนั้นนะครับเพื่อให้ให้การบริหารจัดการแล้วก็แก้ปัญหาโควิดมันมีมันมีประสิทธิภาพอะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่ะนี่เป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วก็ อนาคตนะครับ